ไม่รู้สิครับเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็ดีแล้ว
อืม
ผมมีความสุขทุกวันเลยที่ได้มาถ่ายละคร ได้มาเจอเขาหรือว่าได้ไปทำบุญด้วยกันกับเขา
อืม
ครับแต่ถ้าวันหนึ่งมันจะไม่ใช่ผมหรือว่าวันหนึ่ง ผมไม่
อืม
ทุกอย่างผม
คนสองคน
อืมไม่
อืมอืม
ไม่ได้ไปซีเรียสว่าอนาคตจะเป็นยังไงแค่ปัจจุบันนี้
อืม
มันโอเค
อืม